แล้วมีปัญหาอะไรที่ซุปเปอร์จึ้งมั้งคะ
ซุปเปอร์จึ้งก็มีค่ะ
อย่างเช่น
ล่าสุดที่เจอก็คือน้องไปหาที่พักเอง แชร์กันเองอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเจ้าของห้องมาบอกว่าวันเนี้ยย้ายห้องเลยตอนนี้ ถ้าไม่ย้ายจะแบบเอาตำรวจมาเลยอะไรแบบเนี้ย
โอ้ โอ้
มาก
มันเกิดได้ยังไงคะแบบนี้
ถ้าเท้าความเลยอะน้องเป็นคนหาห้องเองอันนี้เราไม่ได้สกรีนให้ก่อน
อืม อืม
แต่ว่าพอมันเกิดเรื่องขึ้นมา วันนั้นจำได้เลยว่าแบบว่ามีสายตรงเข้ามาแบบช่วยด้วยค่ะพี่โดนไล่ออกจากห้องอะไรอ่ะโอเคค่ะวันนี้ location มาเลย ก็ไป
อืม อืม
ปุ๊บก็คือไปถามเขาแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง
อืม
เหมือนเขาบอกว่าจริง ๆที่เนี่ยค่ะมันจะมีสองส่วนคือส่วนที่เป็น owner เลยที่แบบเป็นเจ้าของห้องกับตัวเอเจนซี่ที่เรา contract เขาเหมือน contract กับเอเจนซี่แล้วเหมือนไม่รู้ว่าเอเจนซี่อ่ะหมด contract กับ owner หรือ owner ต้องการจะขายห้อง เราไม่รู้อะไรเลย
อืม
แต่เขาบอกให้เราว่าโอเค ให้คุณ move เรามีห้องรับรองให้คุณแต่ว่าคุณต้อง move ภายในคืนนี้ แต่ว่ามันยังไม่ถึงกำหนดการที่เราต้องออก น้องก็เลยแบบว่ามีแบบว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเคสแบบนี้เราทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่เราทำได้คือเราไปแจ้งความก่อนเลยนะคะอย่างแรก
อืม อืม
ถ้าเอาไวๆเลยเราแจ้งความออนไลน์ได้เลยว่าเราเกิดปัญหานี้นั่นนี่นู่น
อืม